สวัสดีผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหัศจรรย์แห่งกรรม Miracle Deed มงคลชีวิต สามสิบแปด ประการ ข้อแรก คือการไม่คบคนพาลและข้อที่สองเลือกคบบัณฑิต มงคลชีวิตสองข้อนี้สำคัญมากในการฝึกฝนตนเองให้ประสบความสำเร็จในชีวิต เพราะถ้าปฏิบัติตามหลักธรรมสองข้อนี้ไม่ได้ การที่จะประสบความสำเร็จทางโลกและทางธรรมเป็นไปไม่ได้เลย เปรียบได้กับการเดินขึ้นบันได ต้องก้าวผ่านขั้นแรกแรกให้ได้ก่อน จึงจะก้าวเดินต่อไปอย่างมั่นคง ชีวิตคนเราก็เช่นกันจะประสบความสำเร็จในชีวิตได้ก็ต้องเลือกคบคนดี จะทำให้ชีวิตเราเผชิญกับความเจริญรุ่งเรือง เพราะถ้าคบคนพาลสิ่งอัปมงคลทั้งหลายจะหลั่งไหลเข้าสู่ชีวิตเรา ดังนั้นผู้ที่หวังความเจริญก้าวหน้าในชีวิต ต้องไม่มองข้ามสิ่งเหล่านี้ คนเราต้องคบคนดี มีศีลธรรม มีปัญญา และความเพียร จึงจะสามารถเอาดีได้ เพราะคบคนเช่นไร เราก็จะเป็นเช่นนั้นอย่างไม่รู้ตัว การเลือกคบเพื่อนจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งกับชีวิตเรา เพราะการที่เราจะบรรลุเป้าหมายชีวิตของเรา นอกจากอาศัยบุญเก่าแล้ว ยังต้องเลือกในการคบเพื่อนและสิ่งแวดล้อมด้วย ต้องเลือกดูให้ดี เพราะทุกสิ่ง ทุกสังคม ทุกชนชั้น ล้วนมีทั้งคนดีและคนเลวปะปนอยู่ เราต้องใช้สติปัญญา มองคนให้ขาด ยามใดที่สร้างคุณงามความดีสร้างบุญกุศลอย่าลืมอธิษฐานด้วยว่า ขอให้ห่างไกลจากคนพาลทั้งหลาย ในชีวิตเราครั้งหนึ่งย่อมเคยทำผิดพลาดไม่มากก็น้อย ความสำคัญอยู่ที่ว่าเมื่อทำผิดแล้วสำนึกในความผิด และคิดแก้ไขความผิดพลาดนั้นได้อย่างไร ทุกคนสามารถกลับใจได้ เมื่อทำผิดไปแล้ว แต่ความยากอยู่ที่ผลของสิ่งที่เราทำไปแล้ว มันจะเป็นอุปสรรคขัดขวางไม่ให้เราสามารถตั้งมั่นในความดี ได้อย่างราบรื่นและมั่นคงได้ ถ้าเปรียบเกลือเป็นความชั่วบาป และน้ำเป็นบุญชีวิต ของเราก็เปรียบเป็นภาชนะ ที่บรรจุน้ำและเกลือ คือมีทั้งบุญและบาป เมื่อใดเราเติมเกลือเข้าไปมาก ความเค็มย่อมมีอำนาจมาก แต่ถ้าเมื่อใดไม่ต้องการความเค็ม เราก็ใส่น้ำลงไปให้มาก น้ำยิ่งมากเท่าไหร่ ความเค็มจะยิ่งลดลง หรืออาจไม่รู้สึกเลยว่ามันมีความเค็ม แต่ปริมาณความเค็มของเกลือไม่ได้หายไปไหนเลย มันยังคงอยู่เหมือนเดิม แต่มันไม่สามารถแสดงผลออกมาได้ เพราะปริมาณของน้ำมีมากกว่า ดังนั้นถ้าเราไม่ต้องการให้ผลของบาปทั้งหลายแสดงผลออกมา ให้ชีวิตเราต้องเผชิญเราต้อง เติมบุญเข้าไปมากๆดังโอวาทที่ว่าละความชั่วทำความดีด้วยใจที่บริสุทธิ์ มีชายวัยเบญจเพสคนหนึ่ง สอบเป็นครูต่างจังหวัด ชีวิตของเขามาจากครอบครัวยากจนพอมาเป็นครูโดยอาชีพมีนักเรียนและผู้คนยกมือไหว้เคารพยกย่องทำให้ตัวเขานั้นลืมตัวเวลากลางวันเป็นครูกลางคืนเป็นนักร้องและนักดนตรีเล่นกีตาร์ไฟฟ้า บุคลิกของเขาเป็นคนที่เงียบขรึมหน้าตารูปร่างดีพอสมควร สังคมต่างจังหวัดยิ่งยกย่องคนเป็นข้าราชการมากพอทำงานในตอนกลางคืนเขาต้องดื่มกินตามที่แม่ยกทั้งหลายยื่นมาให้เขาทำให้เขาหลงไหลในแสงสีอย่างมาก แถมเจ้าชู้อีกต่างหากจะโทษเขาฝ่ายเดียวก็ไม่ได้เพราะบรรดาแม่ยกทั้งหลายเป็นฝ่ายเสิร์ฟให้เขาเองได้สนุกและได้เงินมีหรือที่คนอย่างเขาจะพลาดโอกาสรีบตักตวงให้ได้มากที่สุด เพราะรู้ว่าอาชีพนักร้องนักดนตรีทำได้ไม่นานพออายุมากก็ไม่สามารถทำได้แล้ว ตัวเขา ทำอาชีพนี้มาได้ประมาณห้าปีแต่ระหว่างนั้นเขาเองก็มีคู่ขาที่เป็นครูผู้หญิงในโรงเรียนเดียวกันแต่ไม่เปิดเผยนอกจาก ดื่มกินแล้วนิสัยของเขายังติดการพนันอีกมีหนี้สินมากมายตัวเขาเองมีดีที่หน้าตาหุ่นดีภายนอกเท่านั้นนิสัยเห็นแก่ตัวมาก เอาเปรียบผู้หญิงทุกคนที่มีความสัมพันธ์กับเขา แม้แต่ครูคู่ขาของเขาเองก็เช่นกันต้องคอย support เงินทองให้กับเขา จนวันหนึ่งคู่ขา คู่ขาของเขาบอกว่าได้ตั้งท้องและเขากำลังจะเป็นพ่อคนแล้วให้เลิกนิสัยเลวๆทั้งหลายได้ไหมเธอหมดความอดทนแล้วที่ผ่านมาห้าปีต่อจากนี้ไปเธอจะไม่ทนอีกต่อไปแล้วเขาต้องปรับปรุงตัวเองให้เป็นคนใหม่ให้ได้ เป็นครูที่ดีด้วยจิตวิญญาณไม่ใช่เป็นครูเพราะเป็นแค่อาชีพครูเท่านั้นเขาจะเอาคุณธรรมข้อไหนไปสอนเด็กให้มีอนาคตที่ดีของชาติได้การเป็นครูเลวอย่างเขา อยู่กับเธอ ซึ่งทั้งเตี้ยดำขี้เหร่หาความสวยไม่เจอเลยแต่ที่เขาอยู่ด้วยก็เพราะว่าเธอมีฐานะการเงินที่ดีสามารถ support เขาได้เขาต้องการหลอกเงินจากเธอเพียงอย่างเดียวซึ่ง เขาตั้งใจจับให้เธอเป็นคู่ขาของเขา ส่วนตัวเธอเองภูมิใจมากที่มีแฟนเป็นครูที่รูปหล่อ แต่หารู้ไม่ว่าในใจของเขา คิดแต่ว่าเป็นผู้หญิงที่โง่ แค่มีเงินเท่านั้น ไม่คิดจะจริงจังด้วย มีแต่ฝ่ายหญิงเป็นฝ่ายตามง้องอนตลอดเวลา จนเพื่อนๆครูด้วยกันพูดว่าทำไมทำลายศักดิ์ศรีของตัวเอง ยอมให้คนเลวๆบงการชีวิต ทั้งที่ตัวเองก็เป็นข้าราชการมีศักดิ์ศรี และมีฐานะทางการเงินที่รวยกว่าใครทุกคนในโรงเรียนนี้เสียอีก เธอตอบเพราะเธอรักเขา และตอนนี้เธอกำลังมีท้องกับเขา เธอยื่นคำขาดกับเขา ถ้าไม่เปลี่ยนตัวเองใหม่ เธอจะย้ายไปอยู่ที่โรงเรียนอื่นแล้ว เขาตกใจมาก ไม่คิดเลยว่าเธอจะกล้า ใจเด็ดพูดกับเขาเช่นนี้ และเด็ดขาดจริงจังมาก ซึ่งปกติเธอไม่เคยพูดอะไรกับเขาแบบนี้เลย เขาจึงยอมแต่งงานตามประเพณีกับเธอ ซึ่งใครก็วิพากษ์วิจารณ์อีกว่า คงเป็นพิษมาสูบเลือดเนื้อของเธอมากกว่า และกลัวจะเสียบ่อเงินบ่อทองไป แต่ทางเธอไม่สนใจ ชีวิตคู่ของเธอก็ดูราบรื่นดี ต่อมา เธอคลอดลูกชายหน้าตาเหมือนพ่อไม่มีผิดเพี้ยน สามีเธอได้เห็นหน้าลูกชายและอุ้มลูกชายของเขาได้เพียงอาทิตย์เดียว อยู่มาวันหนึ่ง ขณะที่เขากำลังแต่งตัวจะไปทำงานที่โรงเรียน เขาก็ล้มลงหมดสติ ภรรยารีบนำส่งโรงพยาบาล แต่มันสายเกินไปแล้ว หมอแจ้งว่าเขาหัวใจวายแบบฉับพลัน หลังจากงานศพผ่านไปหนึ่งอาทิตย์ ตัวภรรยาเองก็ป่วยตายลงอีกหนึ่งคน โดยปกติตัวครูเองเป็นคนขี้โรคตั้งแต่เกิด ป่วยมาตลอดชีวิต และหมอเองก็บอกว่าเธอไม่เหมาะที่จะมีลูก เพราะร่างกายเธอไม่พร้อม สรุป คนที่น่าสงสารที่สุดก็คือลูกชายของเธอที่เกิดมาได้เพียงแค่สองอาทิตย์ ต้องกำพร้าทั้งพ่อและแม่จากไปพร้อมกัน ตกเป็นภาระของตายายต้องเลี้ยงดูเด็กน้อยต่อไป ชีวิตคนเรามาเป็นเช่นนี้ คนเลวมาตลอดชีวิต พอกลับใจจะเป็นคนดี โชคชะตาไม่ให้โอกาสได้สร้างความดี ก็ต้องจบลงด้วยความตาย สวัสดีค่ะ